thousand ฮะ สี่หมื่นครับ forty ห้าหมื่นครับ fifty fifty thousand หกหมื่นครับ sixty thousand หกหมื่นครับ
ไปไวมากแม่
หกหมื่นแล้วครับ ten thousand เอ้ยไม่ใช่ดิ one hundred thousand ฮะหนึ่งแสนครับ หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสนบาท one hundred thousand หนึ่งแสน หนึ่งแสนครั้งที่หนึ่ง เออพอขึ้นแสนแล้วคนสู้น้อยเนาะ เออเออบอสยืนโพสให้พี่เขาถ่ายเลยเพราะว่าหนึ่งแสนมาแล้ว อ่ะนี่ถ่ายเลยครับหนึ่งแสนผมบอกเลยนะกีตาร์ตัวนี้มันเป็นความทรงจำน้องบอสมากๆกีตาร์ตัวแรกซึ่งแน่นอนแหละ ทำให้เขาเล่นกีตาร์เป็นทำให้เขาได้ขึ้นมาร้องเพลงเล่นกีตาร์โชว์ทุกคนจุดเริ่มต้นก็กีตาร์ตัวนี้แหละ นะฮะหนึ่งแสน บางคนถามว่าเราเล่นกีตาร์ไม่เป็นเราจะประมูลไปทำไม มันเป็นความทรงจำคุณ ถ้าคุณไม่มีกีตาร์คุณจะไม่มีทางเล่นกีตาร์เป็นครับ คุณต้องมีกีตาร์ก่อนคุณถึงเล่นกีตาร์ได้ นะฮะ
ใช่ฮะเรียกเป็นอีกหนึ่งอย่างที่
กีตาร์ตัวละแสนก็ไม่ไหว
แรกเริ่มของการเล่นดนตรี
เออ
การเข้าวงการที่รักในเสียงเพลง
กีตาร์ตัวละแสนก็ไม่ไหวค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคต ผมจะได้ทำงานสายดนตรีต่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นชิ้นนี้มันเลยมีค่ากับผมมาก
มีค่าหนึ่งแสนบาทครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง
ๆอะไรนะครับอะไรนะ
ฮะ
<laughs>
หนึ่งแสนบาทครั้งที่สองครับ ตอนนี้แต่ละบ้าน เฮ้ยคุณพี่ คุณพี่ คุณพี่บอก option ผมสิ <laughs> one hundred and ten thousand หนึ่งแสนหนึ่งครับ
โอ้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
มีความหมายมากคุณพี่เลือกถูกครับ สุดสุด สุดสุด สุดสุด
ผมว่า ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า อาจจะออกอัลบั้มก็ได้นะ
เอ อเอาดิเอาดิ เอาดิหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครั้งที่ สอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สองครับ ยังไงดีครับ
เมื่อกี้สู้
ยังไง
ยังไงดี
มาถึงแสน
ดีครับ
ครับ
แล้วอ่ะสู้ต่อเลย
คุณพี่ว่าไงดีครับ
เนาะ ถ้าสู้มาถึงแสนแล้วอ่ะเพิ่มอีกหมื่น
มีคนจะคุยด้วย อุ๊ย ครับผมด้านหลัง
แสนสอง
แซ
ฮะ
What do you want? อ๋อแสนสองนะโอเคครับ โอเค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  one
แสนสอง
one hundred twenty thousand แสนสองหมื่นบาทครับ one hundred twenty thousand แสนสอง